สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะได้มะม่วงดองมานะคะ ถุงละยี่สิบบาทค่ะ ได้มาหลายถุงเลย นี่ชอบกินมาก มันเป็นมะม่วงลูกเล็กค่ะ มันเป็นมะม่วงลูกเล็กซื้อมาถุงละยี่สิบบาท หน้าปากซอย นี่เลย ยี่สิบบาทก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สองถุง เนี่ยมันเป็นมะม่วง น่าจะเป็นมะม่วงไอ้กระเทยอะ เลย เทให้หมด กินไม่หมดหรอก เทไปงั้นแหละ <laughs> สามแล้วเนาะ สามถุง สี่ สี่ถุง เดี๋ยวมิ้นจะใส่ในขวดโหลไม่ใช่เราที่เทออกนี่คือจะใส่ในขวดโหลจะได้กินง่ายๆ กินแก้ง่วงได้ค่ะทุกคน ทั้งหมดเนี่ยห้าถุงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ได้เป็นโลอะได้เป็นกิโลเลยนะ นี่ สีสันแบบ แล้วมินชอบกินพริกเกลือของเขามาก พริกเกลือของเขาอร่อย ชูรสเยอะดี <laughs> นี่เขาก็จะให้มา มันก็จะมีพริกกะปิ พริกเกลืออะไรเงี้ย มินชอบกินเป็นพริกเกลือนะคะ ถ้ากินกับมะม่วงดองต้องพริกเกลือ นี่เลย เขาให้มาเพียบเลย มินก็บอกว่า ปกติมินจะบอกเขา เอ้ย เอานิดเดียวค่ะ อะไรเงี้ย อันนี้มินไม่ห้ามเขานะ เพราะว่ามินจะเอาไว้กินกับผลไม้อย่างอื่นด้วยค่ะ อันนี้จริงๆมีอีกนะ เอาแค่สองถุงละกัน นี่เลย ไม่ใช่แช่อิ่มนะ ดองเกลือ เป็นแบบ พริกเกลือดี ดู ลูกเล็กๆนี่ไม่ค่อยกรอบเออไม่รู้ อืม กรอบน้อย ไม่ใช่มะม่วงเบานะ มะม่วงตอแหล เอ้ยไม่ใช่ <laughs> มะม่วงกระเทย แบบสดอะอร่อยมาก เปรี้ยวมาก เสียงหนูวิ่ง หนูหรือนกไม่รู้ ชิ้นสุดท้าย เอาไว้กินวันอื่นบ้าง เดี๋ยวหมด <laughs> ฟิน เปรี้ยว <laughs> โอเค ตื่นเลยอะนี่มันกินกลางคืนนะเนี่ย ตื่นไม่ต้องหลับไม่ต้องนอน โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ